สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ช่องเก่าช่องเดิมเพิ่มเติมคือช่องจริงนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้นะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคย ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะคะ ขอให้คุณเฮงขอให้คุณปังขอให้คุณโชคดีสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แนวทางชุดนี้เป็นของพี่เป้เองคิดขึ้นมา คือแบบว่าถึงแน่บ่ถึงแน่ก็สร้างหัวมัน <laughs> มันต้องมีฟุกบ้างแหละวะจากมือว่าซะแหละแล้วพี่น้องเนาะก็เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมนะคะ สนับสนุนซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น อย่าไปซื้อมันเด้อเลขใต้ดินนะ มันได้หลาย <laughs> มันมันผิดกฎหมาย เออ ว้าวไป แพ้เสียงในหัว ซึ่ง วัน งวดที่ผ่านมา เออ วันที่เท่าไหร่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ของพี่เป้ได้ไป สามหนึ่ง แต่ว่าเอาบอกตรงๆนะไม่ได้ชอบ บ่ได้มาก บ่ได้แบบ เลขอย่างวะ คือบ่ได้งามจักเม็ด มันแบบบ่ได้งาม อันนี้คือพี่เป้ลงไปในกลุ่ม บอกตรงๆ คือถ้าถามว่าพี่เป้ได้ไหมพี่เป้ไม่ได้หรอก พี่เป้ไม่ซื้อ มันบ่งาม มันบ่คัก มันบ่เข้าตากรรมการค่ะ ขนาดคิดเองยังบ่ซื้อหั่นนะเออ และวันที่ สิบหก นะ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พี่เป้เอามาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะทุกคนจ๋า สาธุขอให้องค์ลง โอม องค์ลง องค์ลง เจ้าแม่สบายแดง ฮึมหาได้เป็นเจ้าแม่น้ำเขา เห็นบอกเขาเจ้าได้เป็นหันเป็นนี่ก็โลดหุ้ยเนาะพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันนะคะสำหรับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ของพี่เป้ได้ตามนี้จ้ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน ถ้าถามว่าชอบไหม ยังบ่จัก <laughs> ยังบ่จัก มันพอได้ใกล้มือ เออ ยังพอได้ใกล้มือ ในใจนี่ยังหุ่มหุ่มอยู่เลยกับคุณแม่ <laughs> มันอยู่ที่ดวงอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันค่ะ ขนาดตัวเองคิดเองอะนะตัวเองก็ยังบ่ บ่ได้มักมันก็มาอยู่ได้ล่ะแต่หากว่าใช่บ่ก็ยังแบบ ยังบ่เตะตากรรมการว่าซั่นแหละอะสำหรับสิบหกนี่ก็ไผมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าติดไว้จักบาทหนึ่งสองบาทเอ๊ะไม่ใช่สิใครบอกให้ซื้อหวยใต้ดงใต้ดินมันผิดกฎหมายเออเขาให้ซื้อ ลอตเตอรี่ อยากถือรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่บ่เคยซื้อ <laughs> แม่นบ่อันที่พี่เป้ว่ามาเนี่ยมันแม่นอยู่บ่หรือว่ามันบ่แม่นหรือแบบว่ามัน มันบ่ใช่ฉันบอก <laughs> ก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะเว้านัวหัวม่วนคลิปนี้ง่ายๆสั้นๆเด้อจ้ะไผมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของพี่เป้นะคะทุกคนค่ะก็ ใกล้ๆวันมันแล้วเราค่อยมาแบบสรุปสรุปกันอีกทีว่าเลขไหนมาแรงนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย